สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้เรากลับมาสู่เกม Roblox ในโหมดเดิมนั่นแหละ เป็นไงเริ่มเบื่อยัง เกม Roblox เนี่ยผมจะรอจนกว่าพวกคุณจะพิมพ์ว่าพี่ผมเบื่อเกม Roblox แล้วว่าไปอัดเกมอื่นบ้างดิ ผมจะรอคำผมรอคำนี้อยู่ เข้าใจไหม เออแล้วพวกคุณเชื่อเรื่องวันโชคร้ายไหมท่านผู้ชม เนี่ยคลิปเนี่ยกว่าจะได้อัดเนี่ยลำบากมาก มันเป็นวันที่โชคร้ายมากบอกเลย ไม่รู้มันเกิดปัญหาบ้าอะไรทั้งแรมทั้ง ซี พี ยู อยู่ดีๆมันมาพัง <laughs> ต้องยกต้องเอาคอมไปให้ที่ศูนย์เขาดูอ่ะ เสียเข่งมากเลยวันนี้ โอเคโอเค ให้ผมเป็นวันโชคร้ายวันนี้วันเดียว ไปหาคู่ต่อยก่อนไปหาคู่ต่อยก่อนผมผมเจอแล้วผมเจอแล้วตอนพยายามจะ พยายามจะปรับเสียงปรับอะไรมันมีคนมาลุมตีผมอยู่ <laughs> กูเอามึงนี่แหละ เออ <laughs> ทำไมมันไม่ปิววะ ขอเก็บ skill หน่อย มึงเนี่ยแน่กูจำได้ เออ เอ้ย ถอยถอยดิวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมมึงอะ หายไปไหนแล้ววะ แม่งมาตีกูตอนกูพยายามจะมาปรับเสียงเนี่ย เออ ลุมตีแม่งมันลุมตีแม่งมันเลยไอ้เฮียเนี่ย คนยืนนิ่งๆแม่งก็มาตี จะหนีกูไปไหนอะ มึงมาตีกูแล้วมึงคิดจะดีเหรอมึงมาตีกูแล้วคิดจะดีเหรอฮะ จะเอามึงให้ตายง่ะเอาไม่มึงก็กูต้องตายเอา กูต้องฆ่ามึงก่อนกูถึงจะหายแค้น ไปได้แล้ว เออ มันเยื่อกู สัตว์อันติอันติ เอา เอาเอามึงมึงก่อนเลยเอามึงมึงด้วย มานี่ มานี่ เอาไป เออ เออ โอ้โหโอ้โหเสียวหลังวูบเลยกูเดี๋ยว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  มาดิมาดิ ลุกมา แต่ได้โดนทำวะ แต่เอ้ย โอ้ย แต่เอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยตีกูกลางอากาศเลย เออไอ้เฮ้ย นี่ กับกูต้องมีใครตายไปข้างนึงเอาโอ้โอ้ แต่แล้วดูจากท่าทางแล้วน่าจะเป็นกูโอ้ย มาดิมาดิ มาดิ เอาตาย ไอสัตว์เหยื่อกู เหยื่อกู ว่าฆ่าเหยื่อกูแล้วมึงคิดจะหนีเหรอ มาดิ ไปไหนแล้ววะ มาดิ โอ้ยกด skill สี่ไม่ได้ เอ้ยเฮีย เอาโฮมรัน ไม่ตีเลยเฮีย เอา โอ้ยอย่าขัดโอ้ข่วยเอ้ย สัตว์ขัด skill กูเหรอมึงขัด skill กูกูว่าแขนมึงห้าชาติไอ้เหี้ย โอ้ย โอ้ยอะไรวะเนี่ย ตายเหรอเอ้าไอ้กูตายไม่รู้ตัว ไปไหนแล้ว กล้าขัด skill กูมึงอ่ะโอ้ย ไอ้เหี้ยตรงนี้มันเละเทะมั่วตัวไปหมดเลยโอ้ย ไหนวะ มึงนี่แหละ มึงนี่แหละโอ้ย เออมึงวันหนึ่งหนึ่งกูหน่อยดิ อ้าวเฮียมีเอามีทิ้งด้วยเหรอมึงอ่ะไป เออ เออมึงอ่ะ แปลงร่างให้กูดูหน่อยดิ กล้าขัด skill หัวโอ้ยไอ้เฮียนี่ก็เสือกจังเลยเฮ้ยโอ้ย โอ้เจ็บโอ้เจ็บ โอ้ย โอ้ย โอ้ยเฮียตายคู่เลย เดี๋ยวมึงเจอไอ้เฮียเดี๋ยวมึงเจออ่าไอ้เฮียเกิดที่เดียวกันนะ มึงกับกูอ่ะฟ้าลิขิตให้ใครต้องใครสักคนต้องตายตาย เออ โอ้ แม่งเคาน์เตอร์กูโอ้ย เออ โอ้ อาโลอีกแล้วเอ้ย เจ็บเว้ยโอ้ย เคาน์เตอร์ดีแล้วมึง เออ แม่งเลยขาต้นตาย เออ ตาย ตาย โอ้ย แค้นมึงตั้งแต่มึงขัด skill กูไอ้ฮะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยพ่อคุณโอ้ตายแล้วโอ้ โอ้ มึงแค้นอะไรกูขนาดนั้นวะฮะมึงไอ้เหยื่อกู จะดีไม่ได้ เออ โอ้ย โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย แป๊บแป๊บแป๊บ มึงอะไรเนี่ย มึงอะไร ทำไมกูเล่นเกมเหี้ยนี่ทีไรกูเหนื่อยทุกทีวะ โอ้ย ขอเก็บ skill หน่อยพี่ชายขอเก็บ ulti หน่อย เออ โอเค สัตว์ป่า เอ้ยเหี้ยเสือกแล้วเหรอไป อ้าวละมึงเออ โอ้โหแม่งออกโอ้โห โอ้เจอพวกออกอย่างนี้โอ้เซ็งเลยโอ้ เอาดิเอาดิแปลงร่างเหมือนกันนะ มามึงแปลงร่างเหรอ แปลงร่างกับมึงอะ มาดิ แปลงร่างเหรอ จะล่อมึงให้ตายตรงนี้แหละ เฮ้ย skill ulti มันจะหมดแล้ว จะเตรียมตัวหนี เออ โอ้ย โอ้ย ขาประจำกูอยู่ไหนเนี่ยแป๊บนึงที่ไปหาขาประจำกูก่อนดิ เออไอสัตว์ขาประจำไม่เจอ เอาขาใบก็ได้ มาดิ โอ้ย เอาโอ้ย ไอ้เหี้ย เออมาดิมาดิ มึงจะวัดมากับกระบองเหรอโอ้ยโอ้ยโอ้เออ เออมาดิมาดิวะ มาดิ โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เออโอ้ย ทำไมเป็นแรงจังวะเฮ้ย เออ เออ โอ้ย เหนื่อยว่ะ เหนื่อย โอ้ กูเหนื่อย โอ้เหนื่อยแป๊บนึงแป๊บนึง ไอ้สัตว์เอ้ยเออ ออ ตาย ตายกูสักที เออ ตาย เหี้ยเอ้ย ตายยากแต่เย็นเหลือเกิน โอ้ย มาดิ มึงอะตายได้แล้ว มาดิ ตายกูสักหน่อย เออเอาโฮมรันตายยัง โอ้เหนื่อย เหนื่อยว่ะท่านผู้ชมโคตรเหนื่อยเลยเกมเหี้ยเนี่ย สัตว์มันมีคนแค้น กล้าแค้นกูเมื่อแค้นกูแค้นกู แค้นกูไป โอ้ย เออ เออมาดิ มาดิ ไปกัน โอ้ย โอ้ไอ้เหี้ยซ้ำเติมซ้ำเติม มาดิมึงอะ เออ เดี๋ยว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 เสียงมีคนอันติวะ โอ้ยดีนะกูหลบทัน เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเป้าหมายมึงมันอะไรกันอะไรกูเนี่ย กูไม่เคยตีมึงเลยนะใจเย็น โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น มาดิ มาดิวะ เอ้ยเนี่ย เอ้ยเอาดิเอาเอาดิโอ้โหออกอีกแล้ว แม่ฆ่าตัวตายหรือออกวะไอ้เหี้ยไม่เห็นตัวเนี่ย โอ้โห ใจมาซิวว่ะเออ เอาขาประจำ มาดิ สัตว์เอ้ยหนีกูกันละระดาวเลยนะมึงมาดิ หนีไม่ได้แล้ว สัตว์มึงหนีกูเหรอ หนีกูเหรอมึงอะมาดิ เออหนีกูเหรอ เออ มาดิ มาดิมาดิกล้าหนีกูมึงอะ เออ โอ้ย เหนื่อย เหนื่อยโอ้ย โอ้เหนื่อยกูขอพักมาดิ เออโอ้ย มาดิไอสัตว์เอ้ยอย่าหนีดิ อย่าหนี อย่าหนี กูจะขวดมึงให้ตายดิแหละอย่าหนี อติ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  โอ้ยไอสัตว์แม่งตอมเป็นยุงแน่โอ้ยนั่นไง ไอ้เหี้ยตอมเป็นยุงเลย โอ้ย โอ้ โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ย ท่านผู้ชมผมเหนื่อยอ่ะ ผมเจ็บคอ ผมเล่นเกมนี้ที่ไรผมเจ็บคอทุกทีเลย ผมขอผมขอจบแต่เพียงนี้ก่อนนะรู้สึกเจ็บคออย่างไม่รู้มันเหนื่อยยังไงไม่รู้ผมสะใจของผมแล้วโอเคโอเคบาย